คำว่าภาวนาเนี่ยที่ตะกี้ก็เพิ่งคุยกันก่อนเข้าไลฟ์เนี่ยว่าคำว่าภาวนาแปลว่าทำให้มันเกิดผล
อา อา
ทำให้มันดีขึ้น
ดีขึ้น
พัฒนาให้มันดีขึ้นแค่นั้น
ครับ แค่นั้นโดยส่วนใหญ่คนเข้าใจว่าภาวนาต้องสวดมนต์
ต้องนั่งนิ่งๆเนาะ
อืมใช่
ต้องนั่งนิ่งๆ
นั่งหลับตาอดทนชั่วโมง2
อืม
ใช่
ชั่วโมงแปลว่าภาวนาไม่ใช่นะ
อืม
อา
ไม่ใช่ใช่ไหมคะอืม
ไม่ใช่นะฮะ ภาวนาแปลว่าทำให้มันดีขึ้นแปลว่า develop
อืม
อ๋อเหรอเออเราก็คิดมาตลอดเลยนะเพราะเมื่อสักครู่นี้มีคนคอมเมนต์มาพี่บีบอกว่าแล้วการนั่งสมาธิเป็นการทำบุญไหมอ่ะ
เรา เป็นครับ
อืม
นั่งสมาธิแล้วสบายใจไหม
สบายใจ
สบายใจแล้วเกิดอะไรขึ้นเป็นบุญไหม
อ๋อเป็นบุญอ่ะแล้วถ้าสมมติคนที่นั่งแล้วเขาแบบรู้สึก
บุญ
อึดอัดเมื่อยไม่สบายกายอย่างนี้
อืม อืม
ไม่บุญ
ก็ไม่บุญสิครับ
อืม
แค่นั้นเลย
<chuckles>
ใช่เนี่ยค่ะ
ง่ายๆพอเรานั่งแล้วไม่เมื่อยทำไมเราต้องทนให้มันเมื่อยครับ
อะไรเงี้ยต้องทำยังไงบางคนอ่ะที่หมิงเคยไปแบบนั่งสมาธิเขาก็จะบอกว่าอ่ะให้อยู่กับปัจจุบัน
ครับ อยู่ปัจจุบัน
อืม
ให้กำหนดจิตว่าอ่ะสมมติเมื่อยก็บอกว่าเมื่อย
เมื่อย
อา
อย่างนั้น
ให้รู้ตามความเป็นจริง
อันนั้นก็คือทำถูกต้องแล้วแบบนั้นอ๋อ
ถูกแล้วพอเราทำเรารู้จากความเป็นจริงรู้ว่าอ๋อปวดเราก็รู้ว่าปวด
อืม
อืม
แสดงว่าใจเราไม่ได้ปรุงแต่งหรือไปปฏิเสธมันถูกไหมฮะ
อ๋อ
ค่อยๆทำความเข้าใจนิดนึง
เออเขาอ่าอ่า
มันคือการที่เราฝึกปฏิบัติมันเพื่อให้เราเกิดความเข้มแข็งทางจิตใจเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน
ครับ อืม
ให้มันโฟกัสอยู่อะไรอย่างหนึ่งพอจิตเกิดกำลังแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปเรียนรู้รู้เห็นตามความเป็นจริงได้ถึงเรียกว่าวิปัสสนา
อืม ค่ะ